ระวังลุงระวังระวัง
โดนกู
สวัสดีครับผม Red เดินเข้าป่านะครับ วันนี้ ผมจะไปลุยบ้านปอบนะครับ ได้ข่าวว่าตอนนี้มันสิงร่างคน คนใหม่แล้วนะครับซึ่งร่างที่มันสิงเป็นร่างหนุ่มนะ ก่อนอื่นเลยทุกคนผมจะเล่าเรื่องทหารต่างแดนให้ฟังก่อนที่ผมไปเจอในป่านะครับ คือผมตามไปแล้วตามไปกับลุงชัยทีนี้ เหมือนมันขู่ผมขู่ผมกับลุงชัยว่าถ้าตามมาอีกทีหนึ่งจะไม่ใจดีด้วยละ แต่ทีนี้ผมกับลุงชัยก็ไม่ได้สนใจ นะครับก็ไม่ได้สนใจตามไป ตามไปจน ทีนี้เหมือนมีอะไรบางอย่างนะทุกคนนะตามไปแล้วก็ทีเนี้ยมันหายวับไปเลยผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น นะทุกคนเหมือนมันแอบผมกับลุงชัยนั่นแหละ เดี๋ยวคิดว่านะถ้ามันยังอยู่ที่นั่นผมคิดว่านะผมไปที่บ้านหลังนั้นยังไงผมต้องเจอมันอีก แล้วตอนนี้ผมอยู่กับ ลุงชัยฮะทุกคนนี่ฮะลุงชัยอยู่นี่นะครับ
อ่าทักทายกันอีกครั้งนะ
ก็จะมาล่าปอบใช่ไหมลุง
ใช่
แล้วก็ขอขอบคุณนะครับคุณป้านะครับที่ให้ แก้วขนเหล็กผมมานะครับนี่ฮะค่อนข้างที่จะสวยงามครับเลี่ยมกรอบมาสวยมากขอบคุณมากครับผม ก็โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูบ้านปอบกันว่าไอ้ร่างที่มันสิงหน้าตาเป็นยังไงใช่คนในหมู่บ้านหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลุยกันครับทุกคนโอเคทุกคนครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งตอนนี้ยายปอบนะครับคิดว่าน่าจะยังอยู่ใน บ้านนะครับ ลุงชัยครับ
ว่าไง
มันสิงร่างหนุ่มได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ หรือว่าไอ้คนที่โดนสิงนี่จิตต้องอ่อนมากเลยนะผมว่า
ก็น่าจะประมาณนั้นแหละแต่ต้องไปดูก่อน
อืม หลายคนถามว่าลุงชัยทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้อัพคลิปให้ชม
อ่า
อ่า ที่บันทึก เสียใช่ไหมลุง
ใช่
ก็ใช้ไม่ค่อยดีด้วยทุกคนนะครับเดี๋ยวนี้ลุงชัยก็เลยไม่ได้อัปเดตแต่ลุงก็ยังเข้าป่าทำภารกิจของแกอยู่ประจำ นะครับทุกคนใช่ไหมครับลุง
นั่นแหละ
แค่ว่าไม่ได้อัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันเฉยๆแหละ นะครับ ก็เดิมทีผมเคยซื้อให้ลุงนะทุกคนแต่ว่าลุงแกก็ใช้ลุยมรสุมนะครับ แล้วก็ เต็มที่เพื่อทุกคนได้ดูคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ของคุณลุงเขา จน จนเสียไปแล้วนะครับที่บันทึก ก็ ไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวถ้า ผมทำงานได้ยังไงผมก็จะ ให้แก นะครับทุกคน ต้องใช้ยิงทักทายก่อนแล้วนะครับทุกคน ลูก เจอไหมลุงมีใครอยู่ปะ
เหมือนน่าจะมีคนอยู่นะ
เจ้าของบ้านเปล่า เมียไอ้เมฆเปล่า ลุงอัดเข้าไปเลยเหรอ สุดเกินลุง สุดเกินเบอร์ ไม่มีใครนะ อาจจะอยู่ในบ้านก็ได้ทักทายอีกลูกนึงลุง ทักทายไป
ไม่โดนนะ
ไอ้ปอบนี่มัน มันไม่หยุดจริงๆนะอุตส่าห์ไว้ชีวิตมันหลายครั้งละ ไว้ชีวิตมันไม่รู้จะไว้ชีวิตมันยังไงละ มันไม่รู้บุญคุณจริงเหรอ ลุงมันออกมาขู่ลุงแล้วอ่ะ เป็นไรลุง มันเอาสิมันต้อนรับละทุกคน เหมือนมันจะต้อนรับผมกับลุงชัยละ ยายปอบ อยู่นี่หรือเปล่า ถ้าอยู่ก็ออกมาหากันหน่อย ผมอยู่จากบ้านผมมาหาคุณเลยนะเนี่ย ยายปอบจ๊ะ
มันขู่เราด้วย
นี่มันสิ่งร่าง มันสิ่งร่างหนุ่มๆเลยนะทุกคน ไม่ต้องขู่ผมออกมาทักทายกันหน่อยเร็ว ผมไว้ชีวิตลุง ผมไว้ชีวิตยายหลายรอบแล้วนะ แล้วยังยังไม่เลิกที่จะไปหากินกับร่างคนอื่นเขาเลยนะ หยุดได้หยุดนะคุณยาย ถ้าคุณยายไม่หยุด
โดนแล้วมึง
ผมกับลุงชัยคงต้องหยุดยายแล้วนะ ถ้ายังไม่เลิกสิงร่างคนอื่นเขาอ่ะ
โดนแล้วมึงนิดเดียวนิดเดียว โดน
อ่ะลุง กระสุนเต็มไปหมดอ่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อ่ะ
เฮ้ย
นั่นไง เฮ้ยเดี๋ยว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 
แดงแดง
ทุกคนไก่ปะน่ะ
ไก่นั่นน่ะ
ไหน
ไก่ไก่ไก่ มันถือไก่ด้วยไก่ตัวสีดำปิ้นเลยนั่นน่ะ
มันมีไก่ทุกคน
นั่นน่ะเห็นไก่ไหม
เดี๋ยวนู่นนู่น นู่นไก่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 เห็นไหมขามัน โอ้มันเอาไก่มากินเลยว่ะทุกคน จัดเลยลุง เข้าไปยิงเลยไหม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย ระวังระวังลุงระวัง เดี๋ยวจะจะโดนน้ำลายมันเอาลุง ใจเย็นใจเย็น เอา โดนไหม
โดนดิ โดน โดนเต็มเต็มเลย
พูดเป็น
โดนขามัน
พูดเป็นเล่นโดนจริงเหรอ
โดน
กระสุนเต็มเลย
โดนเต็มเต็มเลย
เฮ้ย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  มึงยังไม่หยุดนะ ยังไม่หยุดสิ่งร่างคนอื่นเขานะ ใจดีด้วยไม่ได้แล้วนะ ใจดีด้วยหลายหนมากแล้วนะ ออกมา
แม่งโดนเต็มเต็มเลยเว้ย เสียงตบเลย
เฮ้ยเอ้ยมันกินไก่มันกินไก่
เฮ้ย
เอาที่กระบาลเลยลุง งัดที่กระบอมกระหม่อมมันเลย
เลยเนี่ย
ไหน
ขนไก่เต็มบ้านเลย
ไหนอะ ผมว่าแล้วไก่บ้านลุงหมีหมดเกลี้ยงเลย
แม่งโดนจริงๆนะเนี่ย
คนไก่เต็มบ้านเลยทุกคนดูดิ นี่นะมันน่าจะเอา ไก่บ้านลุงหมีมากินนะครับผมว่าละไก่บ้านลุงหมีแทบหมดเกลี้ยงเลยนะ
เฮ้ย
อันเลยอันเลย ระวังลุงระวังระวัง
โดนกู
งัดงัดครับผม ฟิตจัดทุกคน สิ่งร่างหนุ่มเลยอะ
เฮ้ย ต้น
ไก่อะ
ต้น
เฮ้ยมัน
โดนเลย
มันกินไก่หมดแล้วเหรอลุงไก่ตัวเมื่อกี้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวหาด้วยหาดิยังอยู่ไหมลุง ไก่ยังอยู่ไหม เดี๋ยวว่ามันกินกึบเดียวหมดอะ
เนี่ย
อ๋อมันยังไม่ทันกินเลยเหรอ
เฮ้ย จับแล้วจะเป็นโรคไหมวะเนี่ย
อ๋อมันยังไม่ทันกินเลยเหรอ
เออ
โอ้แสดงว่ามันเอามากินหลายตัวแล้วทุกคน เนี่ยไก่บ้านลุงหมีชัดๆเลยลุง เกลี้ยงหมดแล้ว ล่อมันดิลุงให้มันเอามากินได้ไหม
ได้ได้
บอบ เอาไก่มึงไป บอบ มึงมาเอาไก่มึงไป ไหนอะ
มันกระโดดไปนู่นแล้ว มันน่าจะเจ็บหนักอยู่นะเฮ้ยนั่นไงหัวมัน
โดนไหม
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
มันใช้บูจริงครับทุกคน แล้วแม่นด้วยลุงแก
เฮ้ยนั่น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 
วิ่งวิ่งวิ่งลงบ้านแล้ววิ่งลงบ้านแล้ว วิ่งลงบ้านแล้วเมื่อกี้
ดักมัน
ใครเห็นมั่งใครเห็นมั่งทุกคน
มันจะกลับมาเอาไก่ของมัน
เอามาให้ผมถือให้ไหมลุง ผมจะติดโรคไหมเนี่ย
ไม่ติด
เดี๋ยวมันยังไม่ทันกินเลยนะ
จับเสร็จแล้วก็รีบล้างมือซะ
เดี๋ยวมันยังไม่ทันกินเลยนี่ตัวเนี้ย
ไก่ตัวนี้เนี่ย
มันกำลังฉีกกินเลย
ใช่
เนี่ยร้อยบอบชั้น
แต่เดี๋ยวก่อนไก่ตัวนี้ เหมือนจะตกใจไอ้ปอบตัวนี้นะเอ็งลองสังเกตหน้ามันบวมหมดเลย
ก่อนตายนะ
ใช่
อือหือ
เดี๋ยวมันต้องกลับมาเอาของ
แสดงว่ามันน่าจะไปเอาไก่บ้านลุงหมีมาชัวร์เลยไก่บ้านลุงหมีนั่นแหละลุงชัย
ใช่
ผมจำได้แม่นเลยอ่ะ
เดี๋ยวมันต้องกลับมาเอาของมันอยู่แล้ว
ชัยต้องยั่วมันหน่อย
เฮ้ย ไอ้ปอบ มึงไม่มาเอาไก่มึงกูจะกินไก่มึงเว้ย
ฮู้ ไก่ไก่ไก่ ไก่มึงอยู่เนี่ย ยายปอบ ใจดีด้วยหลายครั้งนะเนี่ย เมาปอบไอ้ปอบ เมาไก่มึงไป ไปไหนละ อ่ะลุง มันแขวนให้มันดูสักหน่อยแล้วมั้ง ไม่เสียดายแล้วมันมันเพ่นอย่างเดียวมันห่วง มัน มันมันห่วงชีวิตมันมากกว่าทุกคน คือไอ้ปอบตัวเนี้ยไม่ธรรมดาทุกคนนะผมบอกไว้เลย ขนาดลุงหมีอะ ลุงหมียังพลาดท่าโดนได้อะลุงชัย
เฮ้ย
ขนาดลุงหมีนี่ยังพลาดท่าเลยนะทุกคนนะ นับภาษาอะไรกับคนทั่วไปอะ คือลุงหมีแกยังพลาดท่าโดนไอ้ปอบเนี่ยหลอกแล้วก็เอามาจับเป็นผัวเลยอะ คือผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ ลุงหมีแกไม่ใช่คน อ่อนประสบการณ์หรือว่าคนวิชายังไม่ถึงขั้นสุด แกมีวิชาที่แบบแกร่งกล้าแล้วแต่ว่าทุกคนเข้าใจคำว่า อ่า อดีตชาติที่เขาเคยเป็นผัวเมียกันไหมทุกคน นั่นแหละ เขาเรียกว่าอะไรนะลุงที่เราเราหนีไม่พ้นอ่ะ
คู่เวรคู่กรรม
นั่นแหละเวรเวรคู่กรรมที่เคยอันนี้กัน
หรือว่าเจ้ากรรมนายเวรนั่นแหละ
นั่นแหละเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยแหละทุกคนลุงหมีแกเลยหนีไม่พ้นถึงแม้ว่าจะมีวิชาอาคมมากเพียงใดก็หนีสิ่งพวกนี้ไม่พ้นอยู่แล้วนะครับ ปอบจ๋า ออกมาเอาไก่คืนหน่อยเร็ว ยายปอบ ยายปอบจ๋า มาเอามาเอาไก่คืนหน่อยเร็วยังกินไม่หมดเลย เมื่อกี้ก่อนก่อนก่อนทางเข้าผมก็เห็นซากไก่อยู่สองตัวนะลุง เห็นขาเห็นแค่ขา
น่าจะเป็นฝีมือของมันเนี่ยแหละ
บ้านลุงหมีเกลี้ยงหมดเลยโอ้โหไอ้ปอบตัวนี้ เฮ้ยลุงเหมือนมันจะมาละมันมันจะมาละนั่นน่ะ นะนะมันแอบดูแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย สารนรก ไก่มึงอยู่นี่ ถ้าอยากได้มึงต้องแลก
ต้องแลกต้องแลกอยากได้ไก่อยากได้ไก่คืนก็มาแลกด้วยชีวิต ใจดีด้วยหลายครั้งแล้ว
เอา
ยังไม่หยุดที่จะสิงร่างผู้คนบริสุทธิ์
กูโลเช้านี้มึงยังไม่ได้กินอะไร ถ้ามึงทิ้งไปมึงคงจะเสียดายแย่
ไก่บ้านลุงหมีก็จะหมดแล้วนะ มึงหากินยากแล้วนะ
ไก่ตัวนี้ไม่ต่างอะไรกับทองหรอกกูโลสำหรับมึงแล้ว เฮ้ย
ระวังโดนเขมือบนะลุงไอ้ไอ้เนี่ยมันร้าย
มีไม่กระเด็นนะ โดน
ฮะโดนเลยโดนหญ้า
ใช่
ยายปอบมาเอาไก่คืนเร็ว ลุงชัย
ว่าไง
คืนนี้ต้องนอนเฝ้าแล้วมั้ง
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่นั่นไง
อัดให้โดนนี่ลุง ยิงบริเวณหัวได้ไหมครับลุง เอาให้โดนหัวจังๆอ่ะ
เอาไปกิน
ให้ผมยิงไหม
เอาเอาเอา
มามามาผมเอง ลุงส่องมานะระวังนะ ช่วยช่วยดูผมให้ผมด้วยนะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวผมโดนเขมือบหัวไม่เอาด้วย
เดี๋ยวมันพุ่งมาทางด้านหลังเนี่ยจบเลยนะเนี่ย
ปอบ ไอ้ปอบ ใจดีด้วยหลายครั้งแล้วนะมึงเนี่ยอยู่ไหน ปอบเอ้ย ไหนปอบ เจอไหมลุง
มัน มันกล้ากลับมาอีกหรือเปล่า
ไม่กล้ากลับกระเฝ้านี่แหละ ปอบ ไหนปอบ ไหนปอบ
เฮ้ยนั่นไง ทุกคน นั่นเห็นหัวมันไหมน่ะกลิ้งแล้วนั่นน่ะ
ผมตายผมบอกแล้วลุงผมแม่น
เอาอีก โดนเว้ย
ต้องโดนใกล้ๆลุงมันถึงจะเจ็บ ไปเดี๋ยว เราเข้าไปอยู่ในบ้านดีกว่าลุง ยังไงมันต้องกลับมาเอาแหละไก่ตัวเนี้ย มันน่าจะหิวน่าดูแหละ เสียดายไก่แน่นอนแหละ
อ่า แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะบ้านหลังนี้โชคโชนมากเลยนะ อืมใครต่อใครบ้างไม่รู้มาอยู่
ใช่ใช่ก่อนหน้านี้เมื่อหลายสิบปีที่แล้วเอ้ยเมื่อสี่ห้าปีที่แล้ว ก็มีผู้หญิงที่โดนผัวกระทืบตายอยู่ที่นี่
ใช่
แต่เมื่อก่อนเป็นบ้านปูน
ใช่ใช่ แล้วหน้ากากอันนี้เนี่ยสังเกตหลายครั้งแล้ว
คือบ้านหลังนี้มันมัน เต็มไปด้วยสิ่งอาถรรพ์นะลุง
ใช่
แล้วหน้ากากมันเอามาจากไหน เหมือน
น่าจะเป็นหน้ากากลัทธิอะไรบางอย่างนะ
มันเอาไว้บูชาเลยนะ
ใช่
อืม
แล้วก็ไอ้สีแดงๆบนนั้นเนี่ยน่าจะป้ายด้วยเลือด
อ่ะลุงกินน้ำก่อนไหม
เอาก่อนเลยยังไม่ค่อยหิวนะ มันยังไม่กลับมาเลย เอ็งเอ็งเอาก่อนเลย ผมไม่ได้จับโทรศัพท์เนี่ยหลายวันมากแล้วนะครับ
กล้องลุงกล้อง
เออนั่นแหละ ไม่ได้จับกล้อง มา หลายวันเป็นอาทิตย์แล้วนะ
อ๋อเดี๋ยวผมว่าเราเฝ้ากันตรงนี้แหละลุง รายการแหละ ฮะลุงว่าไงอะ ฮะ ผมว่าเราเฝ้ากันตรงนี้แหละนะ เนี่ยเดี๋ยวเอาไก่เนี่ยมาล่อมันตรงนี้ แล้วเดี๋ยวผมกับลุงชัยจะเฝ้าบริเวณนี้ เพราะว่าไอเนี่ย มัน ไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้น ผมคิดว่าถ้าใจดีกับมันอย่างเงี้ย มันก็ไม่ยอม มันก็ไม่ยอมที่จะละเว้นนะครับความ อดอยากของมัน แล้วมันกินไก่ลุงหมีเนี่ยจนเกลี้ยงเลยนะ เดี๋ยวคือเรารอกันตรงเนี้ยมันคงไม่กล้ามาแหละ เดี๋ยวเอาไงค่อยว่ากันทุกคน เอาไงดีลุง
เดี๋ยวมันก็กลับมา
เอาเดี๋ยวลองรอดูถ้าเกิดว่าเจอมันเดี๋ยวอัปเดตให้ดู อีกทีหนึ่งทุกคนถ้าไม่เจอก็ไม่ได้อัปเดตให้ดูนะโอเคทุกคน